Kick.
อันนี้น่า สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโค เตาถ่านโพนยางคำถูกไหม เป็นสไตล์เนื้อแล้วก็มีหมูด้วยนะคะ อยู่ริมโขงบึงกาฬด้วย ตอนนี้ลมแบบพัดวีวี
โคตรหนาว
หนาวมาก ปากก็เริ่มซีดลงเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหน อันนี้น่าจะเป็นใบพายนะคะ
อ๋อมาแล้ว เตามาแล้ว
อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ยพี่แนน
อันเนี้ยตะภาพ
ตะภาพ ไม่ใช่ตัวตะภาพนะคะทุกคน มันคือเนื้อส่วนตะภาพ
จริงๆอ่ะมันคือใบพายเว้ย ลายเหรอไม่ลาย
อันนี้เสือ อันนี้ผ้าคีริ้ว ทุกคนตอนนี้แบบหม้อเริ่มแบบเดือดปุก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 ละ คล้ายๆอ่างน้ำพุร้อน ภูเขาไฟ ไป
Everybody shake it, baby.
สามชั้นนะคะทุกคน น่ากินมาก
สามชั้นบางๆอุ้ย
อันนี้สันคอ อืม
นี่นะคะ เตาถ่านเนี่ย นี่แหละ ปิววุ่นเลย <laughs> น้ำจิ้มเนี่ยขี้เถ้า เพลงทัวร์พี่แนนนะคะนี่ สำหรับคนที่เป็นเมียน้อยทุกคนแล้วกัน
อืม
เสือร้องไห้
มุกเก่ามากเลย เปลี่ยนบ้าง
ไม่คิดไม่ออก เอามันเป็นญี่ปุ่นนะนี่
เดี๋ยวลอง
นะพี่แนนทำไมรู้ฮะ ชอบย่างกรอบๆเหรอ
มาชมพูก็โอ้ สุกแล้วเหรอ
ก็ผักขี้ริ้ว ย่างลงไปเลยจ้า กินกับเบียร์สุดยอด ถ้ากินไม่หมดก็เอาไปเช็ดเท้าได้นะคะนี่
คนละอัน
อ่ะพูดหน่อย
สามชั้นนะทุกคน โอ้โห
กับลมเย็นๆ
มันเยอะมาก แล้วหัวกูกระเจิงมาก
<laughs> หัวฟูหมดอะ
ชิมเลย
โอ้
อืม
ฟินไหม
เป็นมาก
ยอด วันนี้นะเป็นของเรา ยา <laughs> น้ำจิ้มขม ลุยจ้ะ
เป็นยังไงเป็นไง
ละลายในปาก หวานบ้างทุกคน แต่ว่านี่สายขมไม่ค่อยไม่ค่อยกินหวานเท่าไหร่ ผสมแล้วกัน ผสม อ่า หอมเนยแล้วก็ มันเนื้อที่สอดเข้าไป ละลายในปาก ผ้าขี้ริ้วจ้า ลองชิมดู อยากจิ้มหวานหน่อยนึง รัฐการก็ขโมยน้ำจิ้มไป
อืม ไม่รอกล้องเลย
กินผ้าขี้ริ้วฟังหมอลำ สุดยอดมาก <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของคนแถวนี้นะคะ ทุกร้านนะคะ ต้องฟังลำ
เดี๋ยวเพิ่งรอก่อน
เนี่ย Good.
ตอนนี้ลมพัดหน้าม้าแตกไปแล้วจ้าหนึ่งแตกหนึ่งจ้า
ทุกคนคะตอนนี้เรากินแบบว่า ไม่มีอะไรหลงเหลือเลยแหละ ดู
เกลี้ยง
เกลี้ยง อร่อยแล้วก็ฟินกับอากาศด้วย
เขาเก็บไปแล้วนะคะส่วนหนึ่งอันนี้ก็คือเศษที่เหลือ
ตอนนี้นั่งไปนั่งมาฝนตก <laughs> ไม่รู้ว่าใครแอบแผ่นางแมว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องหมูร้องไห้ Channel ด้วยนะจ๊ะ